ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดสองหก นะครับต้นทางเนี่ยมาจากสถานีท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนปลายทางนะครับ ICD ลาดกระบัง ตอนนี้กำลังเข้าย่านสถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับเพื่อทำการสับเปลี่ยน ค่อยๆเลี้ยวเข้ามานะครับในชานชาลาที่สี่ วันนี้รถจักรที่ทำขบวนนะครับอันสตอม เครื่องพิวสติ๊ก สี่สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการสับเปลี่ยนนะครับของขบวน เจ็ดสองหก เป็นมุมที่สวยงามนะครับมุมด้านบนสะพานลอย ขบวนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นขบวนจากสายใต้นะครับมาสู่สายตะวันออก เดี๋ยวก็จะทำการปลดรถจักรนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนไปอยู่อีกด้านหนึ่ง นี่ก็คือสถานีหัวตะเข้นะครับซึ่งอยู่ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพ ตอนนี้รถจักรนะครับก็ได้ทำการปลดออกจากริ้วขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เข้าไปในรางที่สามนะครับแล้วก็สับเปลี่ยน ชมในมุมสูงนี่ฟินดีนะครับผมได้เห็นมุมกว้างแล้วก็ เห็นเป็นวิวที่สวยงาม เดี๋ยวนี้ขบวน เจ็ดสองหก นะครับก็มาในช่วง บ่ายๆนะในช่วงกลางวัน เมื่อก่อนเนี่ยจะมาในช่วงกลางคืนนะซึ่งเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น ตอนนี้ก็เบี่ยงเข้าไปในรางที่สามแล้วนะครับ
โปรดทราบให้ผู้มีรถผ่านชานชาลาที่สามเพื่อความปลอดภัยของท่านโดยสารโปรด ระวังอันตรายจากรถที่กำลังจะผ่านชานชาลาที่สามด้วยครับ
ทางฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปฉะเชิงเทรานะ ตอนนี้รถจากอัลสตอมนะครับ สี่สี่ศูนย์เจ็ด ก็กำลังค่อยๆวิ่งเข้ามาในรางที่สาม มุมมองด้านหน้ารถจักรนะครับ มุมสวยงามเลย เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม สำหรับทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ย่าน ICD ลาดกระบังเนี่ยก็จะมีทางรถไฟนะครับที่เลี้ยวแยกเข้าไปทางด้านขวาถ้าเกิดผ่านที่อยู่รถพระจอมเกล้าซึ่งอยู่ด้านหน้า ตอนนี้นะครับด้านบนก็มีเครื่องบินนะครับกำลังบินผ่าน อันนี้นะพักจากรถไฟมาดูเครื่องบิน <laughs> บริเวณนี้ก็ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะ นะก็ได้ดูทั้งสองอย่างเลยรถไฟแล้วก็เครื่องบิน ด้านหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นถนนฉลองกรุงนะ เรามองเห็นที่รถพระจอมเกล้าซึ่งอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวรถจักรก็จะค่อยๆเบี่ยงเข้ามานะครับทางด้านรางที่สี่ ต่อริ้วขบวน แต่ระหว่างนี้ก็จะได้ยินเสียงตีกลองไปด้วยนะครับของมหาวิทยาลัย <laughs> ซึ่งอยู่ด้านข้าง ไม่แน่ใจว่าจะมีการซ้อมกีฬาสีหรือยังไงนะ <laughs> เป็นของแถม มาแล้วนะครับรถจักรอัลสตอม สี่สี่ศูนย์เจ็ด เครื่องเดิม เครื่องเดิมๆนี้ก็เป็นอะไรที่ฟินนะครับโดยเฉพาะเวลาเร่งเครื่องเนี่ย กำลังจะเข้าทำการต่อริ้วขบวนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวตะเข้กับริ้วขบวนที่ เจ็ดสองหก นะวันนี้อากาศก็ดีนะครับไม่แดดไม่ร้อนจนเกินไป เหมาะแก่การมาถ่ายรถไฟนะครับแบบฟินๆ ส่วนทางด้านฝั่งรางที่สามนะครับก็มีรถสินค้าเนี่ยออกมาจาก ICD ลาดกระบัง สำหรับเลขขบวนนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นรถสินค้าเนี่ยเส้นทาง ICD ลาดกระบังปลายทางแหลมฉบัง ถือได้ว่าเป็นจังหวะอันดีเลยนะที่เราได้เจอรถสินค้าสองขบวนเนี่ยอยู่ในคลิปเดียวกัน นะเป็นกำไรนะสำหรับคนถ่ายรถไฟ <laughs> สำหรับรถสินค้านะ ไอ ซี ลาดกระบังปลายทางแหลมฉบังเนี่ยก็เป็นรถจักร คิว เอส วาย ทำขบวน ห้าสองอะไรผมยังเห็นไม่ชัดนะ ห้าสองสี่หกนะครับ มาเจอกับขบวนเจ็ดสองหก เป็นริ้วขบวนนะครับตู้คอนเทนเนอร์ล้วนๆ เดี๋ยวหันมาดูทางนี้นะครับ ทางด้านฝั่งนี้เนี่ยแสงจะสวย โอ้สุดยอดเลยนะครับสองขบวน ถ่ายไปอย่างสวยงาม เดี๋ยวมาชมขบวนเจ็ดสองหกต่อนะเข้าย่าน ICD ลาดกระบัง ตอนนี้ขบวนเจ็ดสองหกเคลื่อนขบวนแล้วนะ หลังจากที่ขบวนรถสินค้าที่ ไปท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยผ่านไป ฟังเสียงรถจากอันซ่อมนะครับเครื่องเดิม เป็นอะไรที่ฟินมาก ขบวน เจ็ดสองหก นะครับก็เป็นริ้วคอนเทนเนอร์ล้วนๆเช่นเดียวกัน คอนเทนเนอร์นะครับสีชมพูหวานแหวว ก็ตามที่ผมบอกนะครับทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีทางรถไฟเนี่ยแยกเข้าย่าน ICD ลาดกระบัง ออกไปอย่างสวยงามนะครับขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดสองหก ท่าม่วง ICD ลาดกระบัง กับบรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟหัวตะเข้ในยามบ่าย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณการติดตามและรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วเจอกันกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ สวัสดีครับ